ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พลังมาแรงมา มาดูการทำงานกันต่อวันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดู สวนแปลงใหม่กับหน้าดินที่บอกว่าสวยงามมากนะคะ มาดูนะคะว่าทำไมทุกคนถึงเชื่อว่าป๋าแสวงนะทำปลูกทุเรียนแล้วดีก็คือว่าต้องทำเป็น
สามทาง
ต้องทำเป็นทำได้นี่ก็ลุยเองเลย อ่า ก่อนที่เราจะทำอะไรนะเราก็ต้องทำก่อนทำทำเป็นอะประมาณว่า ปฏิบัติเองน่ะแหละประมาณนี้มาดูกันมาดูดิน ป๋าบอกว่าดินที่นี่ดีมากแล้วก็สวยมาก
เอาสามทางมาใส่ใส่กระสอบมาเลย
ดินแบบดินดีอันนี้ดินดินภูเขาเหมือนดินภูเขาไฟนะเราเดินมาดูกันตรงนี้ป่าเขาวางระบบไว้ว่า ปลูกต้นคู่ต้นคู่บนลูกเขาเนาะ นี่ป่าก็ปฏิบัติเองเลยทุกอย่างป้าต้องทำลงมือทำเองด้วยทุกส่วนทุกที่ทุกแปลงป้าทำเองแล้วก็ยากรณียานี่คือทดลองก่อนทดลองก่อนจะถึงมือลูกค้าตรงนี้ประมาณ ประมาณหกไร่หกไร่ตรงลูกเขาเนาะ ได้หกชั้น เราคำนวณเลยตรงเนี้ยได้หกชั้น ได้หกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นไปถึงข้างล่างนู่นแล้วก็ตรงนี้ประมาณหกเจ็ดไร่มั้งประมาณนี้ อ่าแต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราปลูกต้นเดียวยาวลงมาจากมุมนู้นมุมนู้นไกลสุดนู่นแล้วก็ลงมานี่เนาะ มันก็จะเอ่อถ้าปลูกต้นเดียวมันจะได้ยี่สิบต้นแต่ถ้าเราเป็นต้นคู่มันจะได้แถวละสี่สิบต้นอ่า สี่สิบหกสิบ แปดสิบร้อยร้อยยี่สิบมันก็กลายเป็นได้ร้อยกว่าถ้าเราปลูกต้นเดียวเราได้หกสิบต้นอันนี้เราก็จะปลูกต้นคู่มันอยู่นู่นเลยนะเขาล้อมรอบลงไป ระบบวางท่อนี่จะไปแบบนี้แหละนี่ระบบท่อ มีทุกระบบนะและดินที่นี่จะสวยมากเลยเหมือนดินภูเขาไฟดินแบบ ดินดีอ่ะดินดีมากๆดินแบบ ทุเรียนจะโตเร็วแล้วที่นี่ไม่โดนลม ภัยธรรมชาติภัยอากาศหรือว่าภัยอะไรก็แล้วแต่มันก็สำคัญเนาะถ้ามันเกิดมีลมมีอะไรขึ้นมาทำให้ทุเรียน นี่ก็แมคโครป้ากำลังทำ ตอนนี้เราก็รถก็จอดอยู่ข้างล่าง จะบอกให้ว่าที่แปลงนี้สวยมากและข้างล่างก็น้ำไม่ขาดแน่นอนเลยเพราะเป็นเขื่อนคีรีธาน เป็นเขื่อนเป็นที่บนเขื่อน ตรงนี้ก็หกไร่ตรงนู้นตรงรีสอร์ทก็ติดติดกันเลย รีสอร์ทนั่นอีกห้าไร่ทั้งหมดก็สิบเอ็ดไร่เราจะปลูกให้ได้ประมาณห้าร้อยต้น เราจะคิดว่าสี่ห้าร้อยประมาณนี้เนี่ยทุเรียนเนี่ยทุเรียนปีกว่าๆสองปีทุเรียนปีกว่า ใหญ่มากของเขาเขาปลูกกันไว้ เขาปลูกกันไว้เนาะตรงนี้เราก็ แต่เราจะปลูกคู่เนี่ยเขาปลูกเดียวเดียวมาเราก็เลยคิดว่าทุเรียนสามปีเนี่ยมันได้ลูกแล้วเราก็มาคำนวณใหม่ เราจะเซาะลงคู่ลงคู่ลงคู่มาเดี๋ยวเรามาคำนวณจริงทีว่าเท่าไหร่ที่แปลงนี้ก็เป็นที่แปลงใหม่ของเจ๊เหมียวทุเรียนหมื่นต้นกับป่าแสวงเนาะปลูกไปเรื่อยทำไปเรื่อย ไม่หยุดไม่หยุดไม่ ไม่หยุดที่จะทำกิน ตอนไหนกินตอนไหนเที่ยวก็ว่ากันไป แต่ดินที่นี่จะดีมาก ดินที่นี่ดีมากสองที่น่าจะได้อีกสักห้าร้อยต้น ก็เดี๋ยวเราไปดูป่ากันทำไมทุกคนถึงรู้ว่าบอกว่าป่าต้องต้องถามป่าค่อยถามป่าเพราะป่าเขาไม่ได้แค่สั่งหรือแค่ทฤษฎีอย่างเดียวแต่ป่าเขาปฏิบัติไงเอามาดูกัน ลงมือเองเลย ช่วยอันนี้ก็ลูกน้องเนาะเดี๋ยวกลัวลูกน้องแบบไม่ทันใจไม่อันนี้ กลัวลูกน้องแบบไม่ ทำไม่ถูกใจก็ป่าก็ ท่อป่าใช้ท่ออะไรวางเนี่ย ตอนนี้ระบบท่อวางท่อ
ท่อตาช้าง
ที่ ตอนนี้ที่ท่อตาช้างกี่นิ้วนะ
หนาแปดแปดจุดห้าเลย
นะ ฮะ
ขึ้นเขานี่ต้องแปดจุดห้า
ขึ้นเขาต้องแปดจุดห้า สามท่อสามนิ้วเนอะ
สามนิ้วครับ
สามนิ้ว
เอาสี่เมตรเอาสี่เมตร
สามนิ้วแล้วแล้วตัวต่อตรงออกเนี่ย
เดี๋ยวเราจะอธิบาย
อ่าอ่าป้าอธิบายหน่อยอธิบายให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าดูสามสิบคนแล้ว
ครับเอ่อ ตอนนี้นะครับผม กำลังวางระบบน้ำนะครับเนี่ยฮะผมเดี๋ยวนี้นะฮะเราต้องวางแบบนี้เลยครับ
พี่อันนี้เอาเท่าไหร่แปดเมตรเลยครับ
เอ่อถ้ายิ่งไปไกลๆเนี่ยต้องใช้สองนิ้วทำไปไกลมากเนี่ย
แปด
ใช้นิ้วครึ่งเดินเดินเดินเป็นร่องเลยครับอันนี้เราจะปลูกสองต้นคู่นะครับ
เขาหกเมตรใช่ไหม
นะเนี่ยเราก็จะเดินท่อ
เราจะปลูกสองต้นคู่ ระยะห่างเท่าไหร่นะป้าหกเมตร
อันนี้เขาอย่างนี้เราต้องใช้ แปดจุดห้า นะครับเพื่อแรงดันสูงนะครับ
ป้าระหว่างห่างนี่เท่าไหร่หก
อ่าเราจะปลูกหกเมตร
หกเมตรโอเคต้นคู่หกเมตร
เอาวัดด้วยหกเมตร
เพราะเพราะว่าเราจะใช้ปริมาณทุเรียนเยอะ
กาว กาวผู
ยากาเอวัดดิหกเมตร
เอาอะไรวะท่อวัดมาสี่เมตรเอาสี่เมตรวัดมาดิ
อันนั้นสี่เมตร แล้วก็เอาพาครึ่งนี้สองเมตร เนี่ยลูกน้องเป็นอย่างเงี้ยอ่ะอีกอีต่ออีกเมตรอีกสองเมตรอีกครึ่งอะไร
ต่อเลยต่อต่ออีกสองต่อเลยแล้วเป็นหกแล้ววัดทีเดียว
อีกครึ่ง ไม่ครึ่งมาตั้งอีกครึ่ง เออไม่ครึ่งอ่ะครึ่งเดียวครึ่งท่อเออนั่นแหละ อ้าวตัดตัดตรงนั้นแหละ
ได้ครึ่งไหมเนี่ยเรื่อง ฮะ
อ่าได้แล้วตัดเลย
ยาวไปเนี่ย
ตอนนี้เราปลูกหกเมตรนะครับปกติมันแปดเมตร นะเราก็ย่นมาหน่อยเหลือหกเมตร ครับทั่วไปเนี่ยถ้าพื้นเรียบนะเราปลูกแปดเมตรครับ ในที่เขาเนี่ยเราก็จะปลูกหกเมตร
โอ้ยหกเมตรก็กว้างแล้วป้า
ครับเพราะว่าหกเมตรเนี่ยเราปลูกได้สองต้น
หนึ่ง หกเมตรปะเนี่ยโทษนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกินไปนิดนึง
หกเมตรโอเค เอาโอเคเลยเอาต่อต่อต่อท่อขึ้นเลยหัวโดขึ้นเลย
สายตาไม่เห็นนะ
ตัดโดขึ้นเลย เสียบเลย หากาวเสียบเลย
สองที่นี้เอาประมาณห้าร้อยต้น
กะสูงประมาณเท่าไหร่เลยทุกพี่
ปลูกอีกห้าร้อยต้น
อ่าสูงอ่า แค่นั้นพอเออแค่นั้นเออแค่นั้นแหละ
ใครอยากจะเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ยัง
เออ
ว่า
มาตรฐานเลยสูงขึ้นแค่นี้
เออแค่นั้นเออ
ต้องสูงขึ้น
จะได้ตัดมาตรฐานเท่ากันเลย
อ่า
ทุกอัน
ประมาณเท่าไหร่ป๋าบอกบอกฟาร์มด้วย
ประมาณสี่สิบเซน
สี่สิบเซน
สามสิบเซน
สามสิบหรือสี่สิบอันนี้นะสามสิบแค่นี้สี่สิบ
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอานี้ก่อนเดี๋ยวกูจะทำให้ดูก่อนอันนึง เดี๋ยวทำให้ดูอันก่อนเดี๋ยวไปที่ตะขู่
เดี๋ยวไปทีเดียวเลย
เนี่ยเอากาวทาใส่นี่เลยก็ได้เนี่ยอ่ะ
พาเลย
ตัดให้เออเอาทีนี้ก็ต่อนู่นกับเรียมไปเลยวัดตัดไปเลย
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เราก็จะเราก็จะปลูกอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตรงนี้อีกต้นหนึ่ง จะเฉียงมัน
เราสลับวางไงเราวางแผนไว้ว่าเราจะสลับ
ต้นใบกล้วย
เดี๋ยวกลางก่อนเดี๋ยวตัดกลางก่อนใส่กลางอันนึง
หาอะไรงัดเหรอ
อันนี้อยู่นู่นอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้
อาดูหน้าเจ๊เหมียวหน่อยดิดูเหนื่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชุดเที่ยวชุดทำงานชุดเดียวกัน
อันนี้ปลูกต้นนู้นอันนี้มาปลูกตรงนี้สามเม็ด เอา สามเม็ด ห่างสามเม็ดเลย สลับสามเม็ด อันนี้มันสี่เม็ดใช่ไหม
นี่อันเดียวสี่เมตร
เดี๋ยวลองดูก่อน แป๊บหนึ่งอันนี้เอาวางเอาเสียบไปเลย ตรงนี้เลยปลูกตรงนี้ต้นหนึ่ง
จุ่มเลยก็ได้ไม่ต้อง
วิธีการที่ว่าปลูกทุเรียนในพื้นที่น้อยให้ได้จำนวนเยอะ
อืมไม่ได้เปลืองกาวไตหาสิ ทำงานแม่เนาะ มึงไม่รู้
อ่าอ่าโอเค
ตรงเนี้ยต้นหนึ่งพอดีหัวเอาเอาไม้ปัก ตัดไม้มาอัน ทุเรียนจะอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง
คราวนี้ว่าตัดไม้ไปตัดไม้มาไว้เลยอ่ะกินแล้ว อ่า
อ่าปักตรงนั้นเลย
บีพื้นมามาตัดไม้ไว้ ตัดไม้ไว้อันนี้ปักตรงนี้หนึ่งต้น อันนี้ก็คือว่าป้าก็จะลงมือทำเองเลยก็คือว่า แต่ถ้าเกิดเป็นที่แปลงอื่นก็จะมีลูกน้องนะแต่อันนี้มันเป็นแปลงแปลงเราไงเดี๋ยวกลัวไม่เป๊ะ เฉียงแบบนี้เลย
นี่เลยปักนี่เลย เออสามเมตรจบเลย
อ่า
ห่างสามเมตรไม่ห่างสองละ
อ่า
อ่าโอเคแค่นี้
แล้วก็ทุกต้นเฉียง
หัวบาทตรงนี้อันนึง ตัดตรงนี้ต้นนึง
อันนั้นคือ
ตัดตรงนี้คนเออ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะวางท่อน้ำเหรอ
ใส่ใส่เดี๋ยวตัดตรงนี้อันนึงเอานี่พอดี
อ๋อตัดผ่าวางพอเรามีตัวอย่างเรามีตัวอย่างหนึ่งอันเราก็จะอันนี้ไป
นี่ก็จะบากไปที่
ขลับไฟไปไฟมาเนี่ยอ่าเราจะทำเฉียงไปเฉียงมาเพื่อไม่ให้ทุเรียนติดกัน
ทีเนี้ยมึงก็มีลูกโอ้โหนั่นตึกเลย
ติดกันเลยเนี่ยเนี่ยห้อยลูกห้อยลูกห้อยเดินเก็บลูกกัน ระยะเลย
นั่นแหละ
บีมามีดไหม
อย่าใช้กาวจิ้มในในกระป๋องไม่ได้ไม่มีปัญญาที่ไหนก็ทำ
อย่าใช้กาวจิ้มในกระป๋องนะเพราะว่า มันจะเปลือง
เวลาลูกพี่บ่นก็ว่าขี้เกียจนั่นหาเครื่องอีก ใครก็ทำได้ทำตามนี้เลยที่เนี่ย
ห่างสามปากปึ้งไปตรงนู้น
เดี๋ยวตัดอันนี้เลยไว้อันนี้ ตัดแค่นี้
อ่า แล้วก็เอาเนี่ยพาดไปตรงนู้น อันนี้ท่อน้ำมันก็จะอยู่แบบนี้ขึ้นมาโต๊ะต้นนี้ ป้าแบบนี้เราใส่หัวสปริงเกอร์หัวฉีดหรือว่าหัวเหวี่ยง หัวฉีด อ่านี้เราจะใช้หัวฉีดเนาะเรามีการวางแผนโอเคตอนนี้เราก็เราไลฟ์กันให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถึงเวลามันมันเป็น step ที่ครบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเจ๊เหมียวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงนะคะค่ะลาไปก่อนค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่อนี่ใช่ไหม